อยากเด่นอยากดังตัวนั้นน่ะเป็นหนึ่งนิสัยเวลาจะตายปุ๊บวิญญาณมันจะไปจับสภาวะธรรมตัวนั้น เป็นสภาวะของเดรัจฉาน สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรียบวิสัยไม่ใช่ตายนะ ท่านสะสม สภาวะไหนไว้มากนั่นแหละเป็นวัวปากคอกบางคนเนี่ยฝันก็ยังว่าทำงานอยู่ก็มี เห็นไหม การเกิดใหม่ของพวกเราเนี่ยแค่หลงไปยึดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนั่นแหละเขาเรียกว่าภพ ให้เห็นความจริง แล้วมันก็จะ drop การหาอยู่หากินลงมาเป็นการใช้ชีวิตแบบธรรมดาไม่ฟุ่มเฟือย หาเวลาว่างให้ตนเองได้พักผ่อนเที่ยวทำบุญ รู้แล้วว่าจุดจบรถคันละ พันล้านมันก็ไม่มีใครดันใส่เมรุไปให้ดอกนะ นั่นคือสัจธรรม รู้หลักอย่างนั้นแล้วเราก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้น กินง่ายอยู่ง่ายเสื้อผ้าง่ายๆไม่ได้อะไรมากมายก่ายกอง พอรู้จุดจบแม้กระทั่งร่างกายตนเอง โอ้ยนี่มาอีกแล้วฟองมาแล้วโอ้สาธุ
โอ
สาธุสาธุ
้
โอ้งามงาม
ร้อยเอง
เนาะ เป็นอาชีพใช่ครับว่า สั่งได้นะใครอยากสั่ง มีงานมีการหรือสั่งได้นะ เข้าใจบ่ นี่คือการเกิดใหม่ของไทยเฮา ร่างกายนี้แตกปุ๊บไม่มีลมหายใจปั๊บใจตัวนั้นมันยังมีอยู่มันจะไปตามอะไรตามนิสัยที่เราสะสมไว้ในโลกคุณโลภปั๊บมันก็ไปตามวิถีภาพของความโลภนั่นคือภพใหม่ของใจนั่นคืออัตภาพใหม่ พวกชอบนิสัยโกรธไวๆนะ เหมือนชีนีหรือเปล่าไม่รู้ ตัวเนี้ยจะเป็นกำลังหลัก เวลาจะตายปั๊บท่านจะโกรธกับร่างกายเพื่ออยากหายไม่อยากตายถ้าไม่เรียนรู้ว่าร่างกายนี้ต้องตาย สุดท้ายจิตใจก็หมองเศร้ามีแต่ความโกรธปุ๊บร่างกายแตกดับปุ๊บใจก็ยึดอารมณ์ความเป็นทุกข์นั้นลงสู่ความเป็นสัตว์นรกทันที เป็นอย่างนี้เลย ถึงมาฝึกอยู่ผู้ดังเนี่ย มีสติอยู่ผู้ดังปั๊บ ผัวก็ไม่มีเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีโลกนี้ไม่มีเลยถ้ามีสติอยู่ที่รูจมูกได้ นั่นแหละ ทำภพชาติให้น้อย นะ เหลืออยู่แค่ลมหายใจเราเลยมาสร้างนิสัยใหม่อยู่กับปัจจุบัน นะ มีดีงานของนักปฏิบัติ แม้การมีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ย อยู่กับลมอยู่กับกายเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่เป็นบารมีใหญ่ ไม่ต้องขอศีลกับใครก็ได้ถ้าตีนนี้ไม่ไปเตะปากใคร ปากนี้ไม่ไปด่าให้คนอื่น ไม่ทำร้ายตนเองไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยกาย ปากไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายตนเองด้วยปากใจ ไม่คิดประทุษร้ายคนอื่น นะไม่คิดประทุษร้ายตนเองกายวาใจปกติท่านเป็นผู้มีศีลอยู่ตลอด จะตีลังกาอยู่ก็มีศีล ไม่ต้องขอกับพระองค์ไหนก็ได้ให้รู้เลยถ้ากายวาจาใจ สมบูรณ์อยู่นั่นคือท่านมีศีลแม้กระทั่งนั่งทำงานอยู่โต๊ะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆนะก็ยังเป็นผู้มีศีลอยู่ ถ้ากายวาจาใจเป็นปกติ ไม่ต้องขอกับพระหน้าไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ให้รู้ไว้เลยตอนนี้ นั่งรถไปกายดีวาจาดีใจดีท่านก็มีศีลอยู่จงภูมิใจในตัวท่านเถิด นะ นี่คือศีล เฮาบ่แม่นเด้บ่คัก ยังบันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะอยู่พุ่นแล้ว อันนั้นพระเขาบอกศีลข้อห้าม5อย่าง แต่คุณจะไปประพฤติปฏิบัติเองก็คือกายดีวาจาดีใจดีนั่นแหละเป็นผู้มีศีล นะ เข้าใจเนาะนี่คือศีลศีล เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ นะ ศีลนำสุขมาให้ ศีล เป็นเหตุที่จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ก็เพราะศีล ทานเป็นเหตุให้บังเกิดแก่โภคทรัพย์ ศีลห้ามีผลมากกว่าทำทานก็เป็นเหตุให้บังเกิดแก่โภคทรัพย์ ทำสมาธิมันรวมทั้งสองตัวเนี่ยเข้ามาในตัวเองเลยทั้งทานทั้งศีล การทำอานาปานสติมันเลยเป็นทั้งบุญใหญ่ กุศลใหญ่คือความฉลาด การฝึกอยู่กับปัจจุบันธรรมทำภพชาติให้น้อย บุญใหญ่กุศลใหญ่ ที่จะดำเนินเข้าสู่ความพ้นทุกข์ บารมีก็คือนิสัย สร้างนิสัยเป็นอริยะบุคคลคือการมีสติอยู่กับตนเองอยู่กับลมหายใจ แม้กระทั่งคุณไปทำงานอยู่นั่งคอมพิวเตอร์เนี่ย กายวาจาใจดีแล้วมีสติอยู่กับมือนั่นแหละท่านเป็นผู้ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดรู้ไว้ซะ นะนิ่งก็ให้รู้ลมขยับก็ให้รู้กายกินขี้เยี่ยวเดินยืนนั่งนอน ทำไมต้องฝึกแบบนั้น เพราะว่ามนุษย์ เดินก็ตายได้นั่งก็ตายได้นอนก็ตายได้ยืนก็ตายได้คุณต้องมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายทุกอริยบท มันเลยจำเป็นต้องฝึกทั้งสี่อริยบทเพื่อให้มีสติดูร่างกายนี้ตายต่อหน้าต่อตา แต่ไม่ได้มีความทุกข์กับร่างกายเพราะรู้สัจจะความจริงล่วงหน้าแล้วว่า กายนี้ไม่เกิน100 ปีแน่นอน นะ มะเร็งก็อยู่ในนี่แหละเบาหวานก็อยู่ในนี่แหละความดันก็อยู่ในนี่แหละ นะมันเปลี่ยนลูกสูบไม่ได้มันรถยนต์กันแล้วกันนะถ้าไม่รวยจริง มีแต่ความสึกหรอ แห้งเหี่ยว นะ นี่คือความจริงที่เรามาเรียนรู้นะ ต้นทุนของทุกคนถ้าได้เกิดคือความตาย นะ ถ้าเรามาเจอกันก็เพื่อจาก คุณได้สามีคุณคิดว่าคุณได้จริงไหม มาเจอมักเพื่อจากไม่จากเป็นก็คือจากตายนั่นคือความจริงรับไม่ได้อย่าเอาผัวเอาเมียรับไม่ได้อย่าเอาลูก เจอเพื่อจาก ไม่จากเป็นก็จากตายเท่านั้น นี่คือความจริง โลกธรรมแปดก็ยังใช้ได้มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญย่อมมีนินทา ทำอะไรขึ้นปั๊บยายแดงก็บอกว่าสวยจังเลยแม่ชีนีบ้านทำไมสวยจัง ยายดำผ่านมาไม่รู้มึงทำทรงอะไรกูไม่รู้เรื่องไม่สวยเลยนะนี่คือโลกธรรมแปด สวยไม่สวยมันอยู่ที่ใครเงินกู แม่นบอกไม่ใช่ นั่นแหละอยู่น้ำเจ้าของฮะล่ะ แม่นปึ๊ดเห็นอย่างกระสังนี่แม้กระทั่งบวชชีนี่บวชชีหนีช้ำนั่นเนี่ยดูที่ออกไปนี่เตรียมตัวรับมือเลย ข่าวฮึบ จริง ข่าวเต็มเลยล่ะนี่ เห็นไหมล่ะ อันนั้นก็ออกไปอีกก็พวกนี้บ้าแล้วสงสัย มันดื่มเยอะเลยมันเลยบ้า จริงเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่ทำกับเรา เขาก็จะว่าคนอื่นบ้า ใช่ กิเลสของคนถ้าเราไปเดินตามเขาเนี่ยเขาก็คิดเขาจะ ไม่ให้เราเป็นบ้าแต่เราผีออกจากเขาเมื่อไหร่นั่นแหละเราเป็นบ้าทันทีสำหรับบุคคลนั้น เหมือนกันกับสังคม นี่มีแต่ผีบ้านะนั่งอยู่นี่ ก็ไม่ได้ทำกับโลกนะมาสวนโลก โลกเอาพวกนี้วาง โลกก็จะบอกว่าพวกนี้เป็นบ้า บ้านก็มีอยู่ทำไมไม่อยู่ไปนอนป่านอนเขาไปทนทุกข์ทรมาน แขนขาก็มีอยู่ทำไมไม่ไปทำมาหาเด็ก มันก็จะมีเป็นอย่างนี้อยู่ เป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้แหละกิเลสคนเนาะ วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุเนาะกับแม่ชี